สวัสดีครับ โอ้โยนโยนกันซะห้ามขัดขืนและยกมือ ห้ามทำหือฉันไม่ปล่อยเธอรอดไปเธอโดนพอ ฟ้องว่าเธอมันหลายใจเธอได้ยินไหมขอให้เข้ามามอบตัวว่าไง เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้ายอมจะไปก็ปลอดภัยถ้าไม่ยอมทำตามก็จะไปโอ้ come on my love ห้ามไปไหนห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันคงฉันคงต้องจับทุกทีนะ ถ้าทำจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาจับด้วยดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะขังเธอเอาไว้อะขังเธอไว้ในหัวใจมัดใจเธอไว้ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอห้ามไปกันคนเข้าหากันวุ่นวายคืนให้หลุดไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำร้ายใครดังๆเลยครับ เธอมีใครในใจไหม baby ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้าไม่ยอมจะไปก็ปลอดภัยถ้าไม่ยอมทำตามก็จะไปโอ้ come on my love ห้ามไปไหนห้ามเธอดังๆว่า ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาจับด้วยดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะลองได้ไหมครับฉันคงฉันคงต้อง ขอจับดังๆนะครับผมฉันคงฉันคงต้อง ขอบคุณครับ จับยกมือขึ้นมาให้ จับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Let's go ว่าไงครับ จะมีใครในใจไหม baby ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้าไม่ยอมจะไปก็ปลอดภัยถ้าไม่ยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on my love ห้ามไปไหนห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันคงฉันคงต้องจับทุกทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะ หัวใจเธอจะมามัดให้อยู่ซะ ฉันคงฉันคงต้อง สักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะ หัวใจเธอจะมามัดให้อยู่ซะ Yeah Come on Let's go. โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ จับมือใช่ไหม เดี๋ยวลงไป เดี๋ยวลงไปแน่นอน ใกล้ชิดแน่นอน ขอทักทายทุกคนที่นี่อีกรอบหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับกั้งวรกรครับนี่หลบหลบไปนิดนึงอ่า อะไรนะ อะไรนะ พูดได้พูดได้ครับ เพราะเราเล่นกันเอง พูดได้พูดได้ครับ อ้าวไม่พูดเลย เมื่อกี้เห็นพูดอ๋อแสงแสงมันบางไม่เห็นหน้า ไม่เห็นหน้าหรอครับก็ไปใกล้ๆครับ ได้ฮะ ครับผม อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปหาแน่นอนครับใกล้ชิดอาให้จับดีกว่า ครับผม คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าไปงานไหนมานะครับไม่เคยใกล้ชิดขนาดนี้นะฮะวันนี้รู้สึกดีใจมากนะครับได้ใกล้ชิดทางตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ลงไปแน่นอนข้างหลังนะครับผมถ้าไม่ใกล้ชิดไม่เป็นไรนะครับขอให้รู้ว่าใจกั้งใกล้แหละทุกคน อยู่กับทุกคนข้างหลังแน่นอนครับผม ผมมือได้ฮะ น่าน่ารักมากผมมือได้ โอ้ยน่ารักมากขอบคุณครับเอาละฮะก็วันนี้นะครับผมงานนี้นะครับ Wedding Fair นะครับผมอย่าตกใจนะฮะกั้งไม่ได้จะมาแต่งงานนะครับผม นะแต่ว่ามาร้องอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมสำหรับใครที่เดินอยู่ข้างนอกนะฮะเข้ามาดูได้ครับผมแบบว่าอยากสมมุติว่าไม่มีเจ้าบ่าวอะฮะก็ไม่เป็นไรครับเดินมาแล้วก็ยืมตัวกั้งไปเป็นเจ้าบ่าวเดี๋ยวกั้งไปดูให้ก่อนได้ ไหนใครโสดบ้างครับ เยอะเชียว เยอะเชียวถ้าไงนะฮะขอเสียงคนโสดนะครับผมกับเพลงต่อไปครับเพลงยังว่างครับผม เออ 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 เต้นได้นะครับโยกได้นะฮะ ทำไมทำไมฉันคิดกันว่าฉันไม่ว่างเสมออกหักที่ไรไม่เห็นใจเอามีสต็อกเยอะขอร้องเธอใจอย่าเชื่อใครฉันไม่มีใครที่ไหนสถานะไม่อยากจะโสดได้โปรดช่วยหน่อยได้ไหมโอ้โหอยากชวนนวลและน้องมาไว้เป็นคู่ครอง
แล้วก็ถึงวันงานพอเรา
โอ้อย่าบอกนวลและน้องพี่ไม่มีใจ เอาคอ เอาเชื่อพี่เธอขอร้องเอาไป ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกช่วยว่างๆหน่อยเถอะนะ เพราะฉันยังว่าง แต่เธอก็ว่างอย่ามาอย่ามัวแค่มองมามามาลองกันใจที่เราได้ไหมครับไป จัดจะได้ดีดัดจะจัดให้ได้ที่เธอว่างอยู่อีกรอบไป จัดจะได้ดีดัดจะเอาความรักจับรักให้รู้ ปรบมือครับ โอ้อยากชวนนวลและน้องมาไว้เป็นคู่ครอง โอ้อยากบอกนวลและน้องที่ไม่เป็นเจ้าของ แค่นี้เดี๋ยวน้อยใจ ขอร้อง โอ้ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกช่วยว่างๆหน่อยเถอะนะ เพราะฉันยังว่างแต่เธอก็ว่างอยู่มาอยู่ อะไร ดิ ไป จัดจะได้ดีดัดจะจัดให้ได้เธอเธอไม่ดู จัดจะได้ดีก็จัดให้ไปก็ไม่คิดดู จัดจะได้ดีดัดจะเอาความรักจับรักให้รู้ ไปด้านนู้นบ้างดีกว่าครับ ครับ เนี่ย ยังว่างว่าง ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกช่วยว่างว่างนะ เพราะฉันยังว่าง แต่เธอก็ว่างยังมายังมัวแค่มองมามามาลองกัน ครับ ตกลงที่กรีดมาเนี่ยครับมีใครว่างจริงๆบ้างฮะว่างแบบว่าโสดเลยนะ ว่างเหรอครับ อ่ะไปตัวเองเรามากันหลังกัน โอ้ใจเย็นครับ เอาไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงฮะ อ่า มีใครอยากป้อนน้ำบ้างเหรอครับ มา มาโอ้ โอ้ โอ้ โอเค สงสัยคลื่นความรักของเรามันแรงเกินนะมา ครับผม มาเอากลับมาแล้วฮะโอเคครับผมก็เมื่อกี้เพลงยังว่างนะฮะ ทีนี้ครับวันนี้ฮะก็จะบอกว่ากั้งเตรียมเพลงพิเศษมากไม่เคยร้องที่ไหน แล้วก็เป็นเพลงที่เหมาะกับงานนี้มากฮะ จริงๆมันเหมาะกับงานนี้แต่ว่าเหมาะกับกั้งมากกว่าครับต้องบอกก่อนว่าเป็นเพลงที่อ่าให้ฟังนิดนึงมันเป็นประวัตินะ ครับผม เป็นประวัตินะจะให้ฟังนะฮะว่าเพลงต่อไปนี้ครับเป็นเพลงสำหรับคนโสดครับผมเพราะว่าทุกๆวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะฮะ เราก็จะต้องซื้อกุหลาบให้ตัวเองใช่ไหมครับ เพลงอะไรนะ บอกชื่อเพลงไปแล้วด้วย ไปฟังกันเลยดีกว่าครับซื้อกุหลาบเป็นตัวเองครับ ร้องได้สิก็ร้องดังๆนะครับโอ้ คลื่นความรักก็กลับมาแล้ว เวลาถ่ายรูปนะฮะ เพลงนี้นะครับก็ขอมอบไปกับทุกๆคนนะฮะเป็นตัวแทนนะครับผม อ้าวควันบังหน้าความหล่อครับหายหมดเลย โอเค กุหลาบแดงยังไงก็ดูสวยดี สื่อความหมายเป็นคำเอ่ยแทนหัวใจ กุหลาบขาวก็ดูคู่ควรกับรักยิ่งใหญ่ แต่เมื่อไรก็ใจฉันเป็นยิ่งเหงา แต่ถ้าใครถามว่าฉัน จะมอบให้กับใคร ก็ได้แค่แอบยิ้ม แล้วก็ทำเป็น เขินแต่ในใจของฉัน นั้นมันเศร้าเหลือเกิน เจอใครบังเอิญได้รู้ความจริงร้องได้ไหมครับผม ว่าซื้อกุหลาบให้ตัวเองฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง ต้องทนอยู่ได้วังเวงอย่างนี้ จะส่งความรักไปให้ใครเมื่อคนคนนั้นไม่เคยมี บอกรักตัวเองอีกที ได้ไหม ได้ไหมครับ ที่ก็เฝ้ารอวันเวลา สักคนมาอีกแล้วครับผม ว่าฉันจะเจอเมื่อไร กลีบดอกไม้รอวันเวลา จะโรยร่วงไป แต่เดียวดายกับใจที่มันยิ่งเหงา แต่ถ้าใครถามว่าฉัน จะมอบให้กับใคร คงมีแค่รอยยิ้ม และการทำตามเคยแต่ดวงใจของฉัน ยังต้องเศร้าเหลือเกิน ถ้าใครบังเอิญได้รู้ความจริง ร้องได้ก่อนครับว่าซื้อกุหลาบให้ตัวเองฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง ต้องทนอยู่ได้วันเวงอย่างนี้ จะส่งความรักไปให้ใครเมื่อคนคนนั้นไม่เคยมี บอกรักตัวเองอีกที นะ เรา เก็บดอกไม้เพื่อรอใครสักคน อ่าท่าทางจะหมดแล้ว ว่าซื้อกุหลาบให้ตัวเอง ต้องทนอยู่ได้วันเว อย่างนี้ จะส่งความรักไปให้ใคร เมื่อคนคนนั้นไม่เคยมี บอกรักตัวเองอีกที นะ เรา โอ้โห โทษนะฮะ ถึงกับซึ้งร้องไห้น้ำตาออก เฮ้ย ขอบคุณครับ ทุกคนครับก็ไม่ต้องซื้อกุหลาบให้ตัวเองเลยฮะโอ้น่ารักมากขอบคุณครับ เฮ้ยนี่รู้ได้ไงเนี่ยรู้เหรอว่าการจะร้องเพลงนี้รู้ป่ะครับไม่รู้ เขาเรียกว่าดูใจครับ แหม อ่ะ โอเค อันนี้ใช่ จริงเหรอครับ ของจริงเหรอครับ งั้นก็ขอที่หนึ่งก่อน ขอบคุณครับ ไหนใครได้ดอกไม้บ้างฮะ ใครได้ดอกไม้บ้างครับ เก็บไว้นะเก็บไว้นะ เขาไม่เคยซื้อดอกไม้ให้ใครเลยนะ โอ้โห เอาละฮะ โอเคขอบคุณครับมาถึงเพลงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะ เพลงสุดท้ายแล้วนะครับผมก็เพลงนี้ครับอันเนี้ยเหมาะกับงานนี้แล้วจริงๆฮะเป็นเพลงที่เราหาคู่แล้วฮะตอนแรกก็มาเศร้าๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยมาแต่ว่าเพลงต่อไปนะฮะชื่อเพลงก็บอกแล้วครับว่าเพลงรักกันไหมนะครับผมที่ต้องร้องเพลงนี้นะฮะตอนแรกก็สับสนอยู่เหมือนกันว่าจะร้องรักกันไหมหรือคืนนี้อยากได้กี่ครั้งดี บอกเลยตรงๆฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดอะไรกันอย่าเพิ่งแต่ว่าถ้าสมมติเป็นรักกันไหมอย่างเงี้ยก็คือว่าหาคู่ก่อนแล้วก็ค่อยมา pre wedding อ่าตรงกับธีมนะแต่สมมติเป็นคืนนี้อยากได้กี่ครั้งคงต้องเป็น after wedding นะครับผม เพราะว่ามันเป็น after party เป็นเพลง after party สนุกสนุกครับผม คิดอะไรกันเนี่ยมาไปฟังกันครับรักกันไหมฮะ วู้เพลงนี้อยากทุกคนลุกขึ้นเต้นนะครับลุกขึ้นเต้นได้นะฮะคนที่ได้ดอกไม้ต้องลุกขึ้นเต้นนะครับเออ วู้ เย้ วู้ รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนองรักรักกันไหมอ่ะหัวใจมันอยากจะตีตาจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ คนแรกเลยครับที่ได้ครับมา ต้องเต้นนะครับผม เอาเต้นเต้นเบาๆอย่างนี้ โอ้ น่ารักมากครับผมขอบคุณครับอ่าทุกคนเต้นได้นะฮะเต้นได้ครับทุกคนเต้นได้เออไม่กล้าเต้นเลยไป ฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาคนนั้น แต่เขาคนนั้นไม่มีเหมือนฉันคนนี้ เขาคนนั้นจะเอาอะไรก็มี ไอ้ฉันคนนี้ก็มีแค่ตัวกับเงา รักกับเขาจะหมายอะไรอย่างนั้น ถ้ารักกับฉันไม่เจออะไรอย่างเขา แต่รู้เอาไว้ว่าใจฉันนั้นไม่เบา ถ้ามองให้ยาวก็มีอะไรให้ดูเอาฉันชวนมา รักเหลือไม่มีวันเบื่อ รับรองหัวใจดีเด่น เลี้ยงรอถ้าหากได้ลองก็คงจะเห็นว่ายังไงครับรักกันไหมหัวใจมันอยากจะเหลือ รักกันมาเมื่อไรถึงจะสนอง รักรักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตาจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ถึงตาคุณแล้วครับผม อ่าได้ไหมฮะ เออฉันกับเขาจะหมายอะไรอย่างนั้นเต้นเต้นรักกับฉันไม่เจออะไรอย่างเขาขอบคุณครับรู้เอาไว้ว่าใจฉันนั้นไม่เบา จะมองให้ยากก็มีอะไรให้ดูฉันชวนมากัน รักเหลือไม่มีวันเบื่อ รับร หัวใจดีเด่นเพียงลองถ้าหากได้ลองก็คงขอบคุณมากครับไปรักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนอง รักรักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตามจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ เออ ไปโอ้ย ครับให้อ่ะครับ เอาครับ เอาไปกันครับ คนสุดท้ายแล้วนะฉันชวนมากันว่า เอาไม่มีวันเบื่อ รับรองอีกรอบหนึ่งหัวใจดีเด่นว่า ถ้าหากได้ลองก็คงจะเห็นไปรักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนอง รักรักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตามจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้เอารักกันไหมต้องลงแล้วนะครับมันอยากเสนอ รอแต่เธอครับ รักรักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตามจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ วู้ อ่า ไป ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องกั้งวรกรค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ย ฟินมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทิชชู่
โอ้ยได้เลยขอบคุณครับ
เช็ดเลยค่ะโอ้คนอะไรหล่อขนาดนี้ เดี๋ยวนะ คือมันหล่อแบบไม่น่าให้อภัย
โอ้
หล่อจนอยากเห็นว่านิ้วโป้งหล่อขนาดไหน
โอ้
วันนี้น้องกั้งมาร่วมงานกับเราชลบุรีเวดดิ้งแฟร์
ครับผม
เดี๋ยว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 เพิ่งพูดเดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมด ชีวิต
เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนก่อนก็คือพี่บอกว่าเราเคยเป็นแฟนกันใช่ไหมครับ
ชีวิต อะไรคะ ถูกต้องเพราะว่าพี่ไปฝากตัวกับคุณแม่แล้วน้องกั้งหน้าเหมือนเดี๋ยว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 คุณคุณแม่สวัสดีค่ะ
โอ้จริงอ่ะ
คุณแม่คุณแม่ยังไม่หมดเลยอะเหงื่อเย้อะมาก
โอ เดี๋ยวกลับไปซับต่อที่บ้านก็ได้ครับ
เก็บไว้เก็บไว้
โอ้ยขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยว้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับผม
ก่อนที่จะสัมภาษณ์
ฮะ
พี่ไม่ถามเยอะเพราะว่าพี่ตะลึงในความหล่อของน้องกั้งมาก
โอ้โห
เราก็ห่างกันไม่กี่ปีแค่สิบกว่าปีรอบกว่าๆแต่พี่เชื่อว่ามันจะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับความรักของเรา
ครับ โอ้โห
เพราะว่าเมื่อกี้ที่น้องกั้งเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยพี่เห็นสเปคน้องกั้งแปลกๆทุกคน ไม่ไม่คนท้อง
ครับผม
ก็คนอวบ
ฮะ
ไม่คนอวบก็แปลกๆถูกอ่า
ก็แปลกๆเอ๊ะ ฮะ
เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันนิดเดียว
ได้ครับเมื่อกี้บอกก่อนเลยก็ได้เมื่อกี้ฮะ
เคยมาชลบุรีหรือยัง
เคยมาครับเคยมาสองสามครั้งมาร้องเพลงเหมือนกันฮะ
มาทำอะไร แอบมาตอนไหน
อุ้ยอุ้ย
ทำไมทำไมต้องทำเสียงดุแอบมาเอามาทำอะไรมาทำอะไร
ครับก็ก็มีแบบว่ามามาคอนเสิร์ตบ้างเล็กๆน้อยๆฮะแล้วก็ไปมาแบบว่ามาเที่ยวบ้างครับผมใช่
อืม ค่ะ อืมเมื่อกี้หลายๆคนได้เห็นน้องกั้งจากที่ดูในทีวีพี่ก็ติดจอรอดูอยู่
ครับ
เรามีความสามารถทั้งการเต้นการร้อง เก่งมากๆแอบคุยกับคุณแม่บอกว่าจริงๆแล้วน้องกั้งเนี่ยตอนแรกคิดว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนส่งไปเรียน
อ๋อฮะ
แต่จริงๆแล้วน้องกั้งเนี่ยคืออยากเรียนเอง
ใช่ครับผม
ทำไมทำไมถึงแบบอยากเรียนร้องเพลง
คือมันเริ่มจากว่าตอนแรกคือเราเรารู้สึกว่าเราร้องแล้วเรารู้สึกมีความสุขเหมือนเด็กๆอะครับเราจะหาสิ่งที่เรามีความสุขไม่ได้ใช่ครับแต่ว่าเพราะว่าเราได้ร้องเพลงเราได้ฟังเพลงไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันชอบผิดปกติฮะ
ค่ะ อืม เรารู้สึกว่าชอบเลยความสามารถตอนนี้ตอนที่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบในตอนอายุเท่าไหร่
ใช่ครับ ตอนอายุประมาณสิบเอ็ดฮะ
ตอนนั้นหล่อหรือยัง
อุ้ย ตอนนั้นเหรอครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเรียกว่าน่ารักครับ
น่า รักอ่ะตอนนั้นเขาบอกว่าเขาน่ารักทีนี้ถ้าเกิดจะให้เลือกระหว่างร้องเพลงกับเต้นกั้งจะเลือกอะไร
หมายถึงความชอบใช่ไหมครับ
ใช่เอาแบบต้องเลือกหนึ่งอย่าง
โอ้จริงๆยากนะเป็นคำถามที่เราเคยเคยตอบตัวเองมานานเหมือนกันเพราะว่าจะมีศิลปินบางคนที่แบบว่าชอบร้องเลยชอบเต้นเลยใช่ไหมฮะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบทั้งร้องทั้งเต้นเพราะว่าเพลงที่กั้งเอามาโชว์ส่วนมากจะเป็นเพลงที่ทั้งร้องทั้งเต้นอยู่ในเพลงเดียวกัน
ค่ะ อ่าค่ะ อืม อืม
ใช่ครับมันกั้งรู้สึกว่ามันเป็นความเป็นตัวตนของเรามากที่สุด
แสดงว่าเรามีความสุขทั้งทั้งได้ร้องด้วยได้เต้นด้วยมันเป็นความสามารถที่ควบคู่กันไป
ใช่ครับผม ก็ก็เราเราเราคิดว่าเป็นอย่างนั้นครับ
แต่ว่าตอนนี้น้องอาบน้ำแล้วขอทิชชู่อีกสองรอบค่ะอยากอยากเห็นเขาถอดเสื้อไหม จะถอดไหมคะ
ถอดตัวในข้างนอกเอาไว้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยถอดให้ ฉันรู้ว่า หลายๆคนอิจฉาฉัน
เกรงใจครับก็ว่าถอดแล้วข้างหลังเปียกมากครับผม
ทำไมคะ อ๋อข้างหลังเปียกมากตอนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปอาบน้ำบ้านของเรานะคะ
ใช่ครับ อ๋อบ้านของเรา
โอเคทีนี้ถามอีกคำถามเลยถามว่าทำไมกั้งถึงเลือกที่จะไปประกวดเดอะสตาร์ในเมื่อ
ครับ
เวทีในประเทศไทย
ฮะ
มันมีหลากหลายแบบมากเลยทำไมเราถึงเลือกเดอะสตาร์ล่ะทำไมเราไม่ไปที่อื่น
ครับผมก็ตอนนี้ก็บอกว่าอายุสิบเอ็ดที่เรารู้ว่าเราเริ่มชอบใช่ไหมฮะคือเราเริ่มชอบการที่เราได้ฟังเพลงต่างๆแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ามันมีอาชีพที่เรียกว่านักร้องที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ในประจำวันอย่างนี้ครับผมเราก็เลยเปิดดูรายการทีวีฮะตอนนั้นคือเจอรายการเดอะสตาร์พอดีฮะเป็นรุ่นสามเป็นรุ่นที่บี้พอดี
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งอ่ะมันเป็นเหมือนความฝันเด็กๆอะครับว่าพอเราโตขึ้นมาแล้วเราเห็นอันนั้นเราเราอยากจะเดินตามความฝันที่ตอนเด็กเราเคยคิดว่าครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าอายุเราถึงเราจะมาเดอะสตาร์ใช่ครับแล้วพอวันหนึ่งมีโอกาสจริงๆเราก็เลยเข้ามา
ค่ะ ก็เลยเข้าไปแล้วก็ชนะ
เพื่อเป็นเวที
ทั้งชนะใจคนดูทั้งชนะการโหวตทุกสิ่งอย่างเลย
ครับ
เห็นบอกว่าอย่างที่บอกกันไปว่าตั้งแต่ก้าวเข้ามาเป็นเดอะสตาร์สิบเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปมากมายขนาดไหน
ครับผม เปลี่ยนไปมากครับมากครับก็
ค่ะ
อย่างหนึ่งคือที่ก้างรู้สึกว่าเปลี่ยนไปมากที่สุดเริ่มจากความรู้สึกก้างคือเรามีความสุขมากขึ้นครับก็อย่างที่บอกว่าขณะที่เรายังไม่ได้เป็นนักร้องเราไม่ได้ใช้ชีวิตประจำวันเกี่ยวกับการร้องเพลงเนี่ยฮะเรายังมีความสุขกับการได้ฟังเพลงฮะแต่วันนี้คือเราได้มาร้องเพลงได้มาร้องเพลงได้มาเจอทุกคนอย่างเงี้ยครับมันเป็นความสุขที่แบบหาไม่ได้จริงๆครับเป็นประสบการณ์ใหม่มากๆครับ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ทีนี้เวลาสังเกตนะเวลาเห็นก้างร้องเพลงเนี่ยก็จะร้องแต่เพลงสนุกสนาน
ครับผม
โชว์เอว
โชว์เอว
โชว์เอวแบบจะเต้นโชว์เอว พี่
จริงๆนะฮะ
พี่จะบอกเรานะพี่พี่อิจฉาสามชนีนี้มาก
ฮะ
นั่งอยู่อย่างนี้เลยเพราะว่าน้องก้าวเวลาเราไปเต้นเต้นขนาดนั้นเลยเอวดีมากๆค่ะ
ฮะ จริงๆก็ไม่ได้โชว์เอวดูพี่บอกกันก็โชว์เข่าครับ ก็โชว์เข่า
โอ้โห
เอ๊ะ
พี่รู้ คือเดี๋ยวก่อนที่พี่ขึ้นจะขึ้นเวทีเนี่ยพี่ก็เช็ดเลือดกำเดาไปหลายรอบแล้ว อย่าให้พี่ต้องหวั่นไหวไปมากกว่านี้ทีนี้ถ้าเกิดจะเลือกร้องเพลงรักอะแบบอยากจะร้องเพลงรักเพราะว่าเรานี่มางานนี่
ครับ ครับผม
งานที่มีแต่ความรักมีแต่คนรักเรามีแต่งานแต่งงานนู่นนั่นนี่
ครับ ครับ
เราจะเลือกเพลงรักแบบไหน
อ่าก็
ดึงหน้าพี่ไว้มองหน้าพี่ไว้ มองร้องไม่ออกอะมองหน้าพี่แล้วจะร้องเพลงอะไรดีเนี่ย
พอมองหน้าพี่ปูเดี๋ยวขอกลับไปคิดก่อนละกันฮะเมื่อกี้ได้คำตอบแล้ว
เน่ น่าจะสวยมากอ่ะร้องเพลงอะไรถ้าเกิดเป็นเพลงรัก
อ่า คือ คือต้องเป็นแนวกลางใช่ไหมครับคือเมื่อกี้อย่างที่บอกเมื่อกี้จริงๆก็ร้องไปแล้วเพลงหนึ่งเพลงสุดท้ายที่ก็บอกว่าปิดท้ายด้วยเพลงรักกันไหมใช่ไหมฮะมันเป็นเพลง
ค่ะ อ่ะ อ่ะแต่มันก็ยังแดนอยู่ไง
มันยังเป็นแดนซ์อยู่อ้าวงี้ถ้าเป็นเพลงช้านิดนึงนะฮะก็จะเป็นคนที่แอบโรแมนติกนิดนึงครับผมอาจจะแบบว่า
อ่า พี่เชื่อคุณ
ทุกคนอาจก็เคยฟังแล้วเป็นเพลงแบบว่าแนวแบบว่ามีเดียมนิดนึงเป็นเพลงที่ชื่อว่าให้ฉันดูแลเธอครับผม
ค่ะ มาขนาดนี้มันก็ต้องร้องสดๆในเพลงนี้พี่นึกไม่ออกพี่แบบความจำเสื่อมมาก
มาแล้วใช่ไหมครับ
ขอขอขอร้องสักนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ่ามา ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหม คือเป็นผู้ชายคุณเป็นคนที่ไม่น่าเกิดมาเพราะอะไรรู้ไหม
เอา ทำไมครับ
คุณหล่อคุณร้องเพลงเพราะคุณหน้าตาดีคุณเรียนเก่งคุณไม่ใช่คนสำหรับฉัน
โอ้โห
คุณแบบว่าครบเครื่องมากๆเมื่อกี้ขนาดเสียงสดๆก็ยังเพราะขนาดนี้
ครับ
คุณคิดว่าเสน่ห์ของคุณอยู่ที่ไหน
เสน่ห์ของกั้งเหรอฮะ
ใช่ เอาพี่ตอบนะพี่ตอบไหม
อ่าให้พี่ตอบดีกว่า
คุณเป็นคนตาสวยมาก
โอ้ขอบคุณครับ
แต่ดิฉันอยากจะ มองไปตลอดเวลา
เขินเลย
เนี่ย
ครับผม
เสน่ห์อะไรพี่ คิดว่า
จริงๆก็จะตอบเหมือนกันว่าจริงๆเป็นคนที่ชอบไม่ได้ชอบตาตัวเองฮะแต่ว่าชอบเหมือนแววตามากกว่า
ค่ะ
คือการที่ว่าเราเราจะสื่อสารหรือเราจะให้ความรู้สึกอะไรทุกอย่างมันออกมาจากที่ตาครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้โห
ครับ
เขาเป็นคนตาสวยมากๆที่คือเราคิดว่าเป็นเสน่ห์ของเรา
ครับผม
ถ้าจะให้เลือกจ้องใครสักคนหนึ่งคุณจะจ้องใครคะ คุณจะชอบของแปลกหรือเปล่า
โอ้ ไม่ใช่คือเป็นเอาเคลียร์ก่อนเลยไม่ใช่ของแปลกครับ
ก็ อ่า
เราอยากจะให้ทุกคนมีความร่วมสนุกกันด้วยกันอะไรอย่างงี้
อ่า
ก็อาจจะไม่มีโอกาสไงเราก็ต้อง
เขาคาดหวังเลยนะว่าลูกเขาจะออกมาต้องหน้าตาเหมือนคุณนะ
จริงเหรอครับ
ลูกนี่ อ๋อ
ครับผม
อ้าว วันนี้เราเกินเวลาน้องก้าวมามากแล้วก่อนที่จะจากกันไปให้ฝากอะไรถึงคนที่มาร่วมงานหลายๆคนนี่นี่นี่ป้ายป้ายนั้นนี่มาตั้งแต่เที่ยง
ครับ ฮะ อ่า
เอ็ม เค เขาไม่ได้ขายของเลยพูดพูดนี้ไปนั่งลงทุนอยู่ แล้วก็เอาเก้าอี้มาเองด้วย
โอ้โห
มาแล้วพี่ก็ไล่ก็ไม่ไปบอกน้องไปเข้าห้องน้ำก่อนกั้งมาสี่โมงไม่ไปกับพี่ไม่ต้องไป
โอ้โห
ฝากอะไรถึงคนพวกนี้หน่อยที่เขารักเราขนาดนี้
ได้ครับก็อ่าถ้างั้นขอฝากถึงทุกคนนะฮะที่มีใครมาจากกรุงเทพไหมครับ จริงๆก็ครับผมเยอะเหมือนกันนะขอบคุณมากครับผมแล้วก็คืออย่างอย่างที่มารออยู่ตลอดทุกครั้งไงฮะคือจริงๆถ้ามีโอกาสอยากจะบอกทุกครั้งอยู่แล้ว
ค่ะ
คือรู้สึกดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจนะครับผมเราจะไปไหนก็ตามมาตลอดนะ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องกั้งวรกรด้วยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวลำดับต่อไปคงจะต้องให้ถ่ายรูปกับผู้บริหารให้เลย
ได้ครับยินดีฮะ
ที่วันนี้ได้พาน้องกั้งมา meet and greet กับเหล่าแฟนคลับแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีโอกาสหน้าต้องมาอีก
ครับ ครับผม ยินดีครับถ้างั้นขอฝากอะไรให้กับชาวชลบุรีได้ไหม
พี่ ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับผมเมื่อกี้ได้บอกแฟนคลับไปแล้วนะฮะแต่วันนี้นะฮะรู้สึกดีใจมากที่เมื่อกี้ตอนแรกตอนร้องคนก็เต็มมากครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ร้องกันตามนะ
ค่ะ ค่ะ